สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันที่ 15 นะครับ วันอาทิตย์ อีกเช่นเคย เราก็มาปล่อยวัวไล่วัวแล้วนี่ มันไม่เดินไปกินหญ้าเลย จับตัวรวมกลุ่มกันอยู่ตรงนี้แหละ ไป ไป ไปเร็ว เร็ว เดิน ไม่ไล่ก็ไม่เดินเหมือนเดิมเนาะ ต้องให้ไล่ ไปเร็ว ไป เอาไหม ไอ้ออนิว ไปเร็ว เร็ว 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 เดิน ต้องให้ไล่ตลอด ไป เดินไปข้างหน้านู่นนะ เดินไปกินข้างหน้า โอลีฟ โอ้ เดินตกหลุม โอลีฟ ซุปเปอร์บอล โอลีฟเริ่มอ้วนแล้ว โอลีฟเริ่มอ้วนแล้วนี่ แม่เขาไม่มา ไป ไอ้เล็กหาย ไอ้ตัวมึนหายอีกแล้ว ไอ้ซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์เล็กหาย เดี๋ยวต้องไปไล่มาอีกแล้วนี่ โอ้ เดี๋ยวไปตามไอ้ซุปเปอร์เล็กมาก่อน ตามซุปเปอร์เล็กก่อน ตลอดเลย ประจำเลย น่าจะอยู่ที่คอก นี่ เจอตัวแล้ว มาอยู่นี่เอง นู่น แม่เรียกหาแล้ว ไป ไปเร็ว เร็ว เร็ว หลายรอบแล้วเอง วิ่ง ไปเลย เขาไปถึงไหนแล้ว นู่นแม่ยืนรอเลย ต้องให้ตาม ครับ คลิปนี้ก็มาไล่วัวเหมือนเดิม เห็นไหม ไล่ไอ้ตัวดื้อจริงๆ เลย นี่ไป ยังไม่ไปอีก ไป เร็ว หูสั้นจีดี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวไล่วัวก่อนครับ